สวัสดีครับเฒ่าแต่แขวเตี้ยวนุ่ม3ทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่บ้านยายนางนี่ครับ เอาครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่บ้านยายนางครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง พี่สาวกับเชฟยายลำ เฮ็ด แคบวัวอีกแล้วสามทิดเอา หนังวัวมาให้หนังวัวที่เฮา ไปเฮ็ด ไปเตรียมอาหารไว้ใส่บุญสงกรานต์นั่นแหละพอดีสามทิดก็เลยแบ่งหนังมานำเพิ่นครับขอ เอา น้ำบักตุ่มแลกเปลี่ยนมา วันนี้ก็เลยให้พี่สาวกับ ยายลำเฮ็ดครับนี่กำลังสิขูดครับ มื้อนี้บ่ได้ไป ดังไฟอยู่พุ่นมันแดดเอามาเฮ็ดในหุ่ม ใส่หม้อน้อยๆครับบ่ได้ใส่ ตอนแรกว่าสิเอาอันนี้ล่ะ นี่ครับกะละมังนี้ไปต้มน้ำร้อนมันจังเฮ็ดได้เร็วแต่ว่ามันแดดก็เลยมาเฮ็ดในหุ่มนี่ เพิ่นหั่นเป็นชิ้นแล้ว คือเก่านั่นล่ะเอามาที่แรกก็สิมาหั่นเป็นชิ้นซะก่อนเป็นชิ้นแล้วเราก็สิไปลวกน้ำร้อนลวกน้ำร้อนแล้วก็มาขูดขนแบบนี้ครับนี่ขูดแล้วเราก็ไปล้างน้ำสะอาดแล้วก็จังเอาไปต้มเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดถ้ามีเวลาก็สิให้เบิ่งตอนต้มพุ่นละจนว่าเฮาสิเอามานอกใน ตู้เย็นในทางน้ำแข็งแล้วครับเพื่อว่ามันสิได้หั่นง่ายๆเพราะว่าการต้มนี่ต้องต้มให้มันเปื่อยอีหลีครับเปื่อยจนยุ่ยพุ่น เวลาเฮาทอดเฮาหยังมันจังสิฟูครับ เฮ็ดง่ายอยู่เพราะว่างัวมันบ่ทันได้แก่ครับนี่ครับ ขูดออก เก็บยาลำขูดให้เบิ่งแน่เก็บเพิ่นเบิ่งแน่บ่ขูดให้เพิ่นเบิ่งนั่น นี่ครับขูดให้มันนี่แล้วก็จังสิไปล้างน้ำแล้วก็จังสิมาต้มน้ำไหมครับ เมื่อฟื้นไปหลายแล้ว ทางที่ก็กำลัง เสริมสวยอยู่ ลูกสาวหลานสาวสามที่กระเทียดคือกันครับนี่ใส่สงกรานต์ ขีดมุงหลังคาไหมเปลี่ยนสีหลังคาไหม ใส่สามทิศว่าเสียวสีใดลูกสาวซื้อมาให้พี่น้องดูเทศเบิ่งนี่ เบิ่งดูพุ่น นี่ สีมุงหลังคาไหมเปลี่ยนสีหลังคาไหม ตอนนี้ให้ลูกสาวกับหลานสาวเฮ็ดไปซะก่อน เฮ็ดทุกปีครับเฮ็ดทุกปีครับลูกกับหลานนี่แหละ พอให้มันเป็นสีสันใน ปีใหม่ไทยของเขาสงกรานต์เนาะครับ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดเพราะว่าฝนมันตก ช่วงกลางคืนครับแต่ว่าตอนนี้แดดก็ออกแล้วนี่ แดดออกแล้วครับ มื้อนี้อยู่บ้านยายนางมื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านสามทิศ เอาจะเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เอาตอนนี้ก็ แล้วขูดขนแล้วบัดนี้กำลังสิเก็บงานเก็บหยังนั่น มันก็สิเอาไปล้าง พุ่นสิไปต้มพุ่นพี่น้องพุ่นเอาฟืนมาแล้วพุ่นรถอยู่นึง รถเข็นน้ำนึงพุ่นสิไปต้มฟางพุ่นครับ นี่ ทางผุนกับเผายังบ่ผุนทางผุนกับเผา เดี๋ยวไปเฮ็ดกินจะไปแกงใส่ผักขี้เหล็กคือจังไดบ่ นี่ครับแม่นเฮาบ่เอาไปตากเฮาก็ไว้ถ้าแกงใส่ ผักขี้เหล็กเอาไว้ถ้ายำถ้าก้อยถ้าเฮ็ดได้หลายเมนูครับ อ้าววันนี้สามทิดก็สิเปลี่ยนหลังคาผมใหม่ก่อน ลูกสาวก็เฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันแล้วดีดอกเขาเพิ่งเฮ็ดของเขาแล้วกัดสีแล้วทันได้ใส่สีครับ นี่ของเฮา มาบัดนี้ต้มแล้วบัดนี้ต้มแล้ว ขั้นตอนที่3แล้ว ต้มไว้จังซี่ใส่หม้อใหญ่ๆหม้อเดียวเลย ผุนละมือแรงผุนละเมือดฟืน สองรถอยู่น้ำผุนละพี่น้อง นี่ ให้มันเปื่อยๆซะก่อน เดี๋ยวเขาจังมาเบิ่ง ขั้นตอน ต่อไปเรื่อยๆ ต้มแล้วก็สิไป นอกไปยังใส่ทางน้ำแข็งใส่ ตู้เย็นไว้ก่อนถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้เนาะครับมื้ออื่นก็จังสิหั่นสิซอยเพราะว่าแดดมันก็สิอ่อนแล้วครับนี่ มันอ่อนแล้วมัน ค่อยค่ำลงแรงแล้วครับประมาณบ่าย 3 โมงกว่า มื้ออื่นจังสิออกมาหั่นครับ ไปพี่น้องวันนี้ค่อยค่ำลงแรงแล้วสามทิดก็เฮ็ด มุงหลังคาผมใหม่แล้วเฮ็ดสีใหม่แล้ว ตอนนี้ลูกสาวก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยู่พุ่นเฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่8 โมงเช้าพุ่นพี่น้องทันแล้วอยู่ ไปบัดนี้เฮาไป เบิ่งกัน ต้มหนังเฮา สามทิดก็สิปิดคลิปลาพี่ลาน้องแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วกับสามทิดสิออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแล้ว คือไม่อีกแล้วเด้ร่มวีวีครับพุ่น ทาง ผู้ทางตลาดพุ่นแหลมาอีกแล้ว นี่ครับ เดือดบุบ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 แล้ว บ่ต้องเอานี่ออกให้เบิ่งดอกเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่นี่นี่แหละนี่ เปื่อยแน่จังน้อยแล้วล่ะ หมดฟืนไป รถหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจูฟืนจูไฟเขาก่อน พอดีละ คำพอดีละ ก็สิเปื่อยอยู่ดอก ต้มไว้จังซี่ละครับ เอาวันนี้พี่น้องสามทิดกับที่ขอตัวขออนุญาตไปออกไปหน้าไปเบื้องใต้เบื้องกาก่อน เบื้องไห้เบื้องหน้าเบื้องหัวเบื้องสวนก่อนครับนี่ละ บรรยากาศพาพี่พาน้องมาเบื้องการเฮ็ด แคบหัวแคบวัวแคบวัวกับบ่ทันได้เสร็จสิ้นปานใดดอกทุกขั้นตอนก็ยังตั้งแต่เอาไป ไอ้นอกน้ำแข็งแช่น้ำแข็งไว้ซะก่อนให้มันหั่นง่ายๆครับต้มไปเปื่อยเราก็จังเอามาหั่นแล้วไปตากแดดก็จังสิเอามาทอดรับประทานได้เนาะครับเนาะเอาสำหรับ คลิปนี้สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้3ทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของ3ทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้า3ทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้3ทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ